การทดลองสุดขั้วในวันนี้ขอนำเสนอ วิทยาศาสตร์สุดตื่นเต้นเกี่ยวกับการพุ่งอย่างรุนแรง เราไม่ได้ต้องการสร้างระเบิดแบบนี้ แต่การทดลองนี้มีอันตรายเช่นกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆทางบ้านห้ามทำตามเด็ดขาด ปล่อยเป็นหน้าที่ของนักทดลองสุดขั้วคนเดียวเท่านั้น ไนโตรเจนเหลวคือก๊าซชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในอากาศถูกนำมาทำให้เย็น แล้วควบแน่นเป็นของเหลวด้วยอุณหภูมิ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด องศาเซลเซียส และไนโตรเจนเหลวนี้คือสิ่งที่เราจะนำมาทดลองกัน นักทดลองสุดขั้วเทมันด้วยความระมัดระวังใส่ขวดน้ำพลาสติก เมื่อไนโตรเจนเหลวโดนอากาศจะระเหยเป็นควัน เมื่อใส่ไนโตรเจนเหลวลงไปประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ของขวดแล้ว รีบปิดฝาขวด เอาไปใส่ไว้ในถังหนาทรงสูง แล้วรีบเทลูกบอลพลาสติกตามลงไปให้เต็มถัง ลูกบอลพลาสติกจะพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง คำถามอยู่ตรงนี้ เด็กๆคิดว่าเพราะอะไรไนโตรเจนเหลวที่ถูกบรรจุอยู่ในขวดพลาสติก จึงทำให้ลูกบอลพลาสติกลอยพุ่งขึ้นมาจากถังได้